คือตัว Whitening and Anti Wrinkle Pearl Cream นั่นเองนะครับ เป็นตัวผลิตภัณฑ์ครีมบำรุงผิวในการที่จะยกกระชับผิวหน้าของคุณให้ดูอ่อนกว่าวัย แล้วก็ยังเป็นการเสริมสร้างเซลล์ผิวของคุณให้แข็งแรงลดปัญหาพวกฝ้ากระจุดด่างดำแล้วก็ริ้วรอยต่างๆด้วยนั่นเองครับ สารสกัดเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ สารสกัดเด่นๆของเขาคือตัวไข่มุกครับ ตัวไข่มุกเนี่ยจะเป็นการเสริมสร้างความแข็งแรงของเซลล์ผิวของคุณให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้น ยกกระชับผิวหน้ามาพร้อมกับตัวสารสกัดน้ำผึ้งในการสมานเซลล์ผิวของคุณเนี่ยให้ดีขึ้น หากใครที่มีปัญหาการอักเสบของเซลล์ผิวของคุณนะครับ หรือว่าใครที่มีผิวหน้าที่หย่อนคล้อย ตัวนี้ก็จะมีตัว hydrolysis คอลลาเจนนะครับที่จะเป็นตัวช่วยในการกระตุ้นคอลลาเจนและอิลาสตินใต้ผิวหนังของคุณอีกด้วย มีตัว hyaluronic acid นะครับที่จะเป็นตัวช่วยในการบำรุงฟื้นฟูเซลล์ผิวของคุณนั้นให้แข็งแรงนั่นเอง แล้วก็ยังมีตัวกรดอะมิโนกว่า 20 ชนิดเลยนะฮะในการที่จะเก็บกักความชุ่มชื้น เติมน้ำให้กับผิวหน้าของคุณ เพื่อให้ผิวหน้าของคุณนั้นดูนุ่มดูน่าสัมผัสแล้วก็ดูอ่อนกว่าวัยนั่นเองนะครับสำหรับวิธีการใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นั้นใช้ยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ
สำหรับวิธีการใช้ให้คุณตักเนื้อครีมในปริมาณที่พอเหมาะ แต้มผิวหน้าให้ทั่วผิวหน้า 5 จุด ทาและเกลี่ยให้ทั่วบริเวณผิวหน้าใช้เป็นประจำในทุกๆวันนะครับ
หลังจากที่ผมนั้นได้มีการใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไปแล้วนะครับกับผลิตภัณฑ์จาก Kriss ตัวนี้คือตัว Whitening and Anti Wrinkle Pearl Cream นั่นเองนะครับสิ่งแรกที่อยากจะนำเสนอเลยคือตัวแพ็กเกจนะครับดูแบบโก้หรูไฮโซมากๆ เปิดออกมาเนี่ยก็จะเป็นกระปุกแบบนี้ที่คุณสามารถพกพาไปได้สะดวกนะครับเมื่อพอเวลาคุณนำเนื้อสัมผัสเนี่ยมาสัมผัสบนผิวหน้าของคุณแล้วเนี่ยมันจะรู้สึกเลยนะครับว่าผิวหน้าของคุณเนี่ยได้รับการเติมเต็มจากน้ำหรือว่าเพิ่มความชุ่มชื้นนะครับให้กับผิวของคุณด้วย แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเห็นไหมพอเวลาทาไปแล้วมันจะทำให้หน้าของคุณนั้นดูเงาๆนะครับเหมือนแบบผิวสุขภาพดีหนุ่มสาวประเทศเกาหลีเลยนะครับเพราะว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยได้รับมาตรฐานจากประเทศเกาหลีแล้วด้วยนั่นเองนะครับเมื่อคุณใช้ไปเป็นประจำเนี่ยผิวหน้าของคุณก็จะเป็นการยกกระชับพวกร่องแก้มริ้วรอยต่างๆนะครับมันก็จะจางลงด้วยนะครับและตัวนี้ยังเป็นการเติมเคอราตินนะครับให้กับเซลล์ผิวของคุณใช้ในสุดอีกด้วยนั่นเองนะครับหากใครที่มีปัญหาพวกริ้วรอยจุดด่างดำผิวของคุณไม่แข็งแรงนะครับก็แนะนำผลิตภัณฑ์ตัวนี้จาก Kriss เลยนะครับ